ปะปะดาดาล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 า ฉันจะพาเธอไป ช่วยดูให้ดำดิ่งลึกลึกลงไปลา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  ฉันจะพาเธอไป ช่วยดูให้ดำดิ่งลึกลึกลงไป ดูสิปลาดาวทะเลปูแมงมุมกอที่กันและปังหาหมึกกระดองลอยมาเจ้ามันทะเลก็ลอยไปลอยไป โอ้เจ้าปลาโลมาเกี่ยวพาราเซดำผุดและดำว่ายเช้าสายหรือบ่ายก็สวยงามเสมอที่นี่ อาจารย์จาดาจา อาจารย์จาดาจา อาจารย์จาดาชาชาชาดำดา
ตามเขาใครได้บ้างนี่มันต้องจุ่มอย่างนี้ลงนะพี่ อ๋อเมื่อยโหนี่ว่าเทคนิคเมื่อยโห ทำตามเขาด้วย แต่ว่าก็ตามกติกานะครับก็ได้คนแรกจริงๆอ่ะเราอดกินอ่ะ ตัวปลาหมึกอ่ะมันยังกรอบอยู่เลยคุณผู้ชมครับอร่อยมากนี่เป็นแบบน้ำจิ้มอะไรฮะอะไรฮะเอาเราสัญญากันยังไงครับเอางี้ดีกว่าฟอยกติกาพิเศษขออนุญาตถ้าป่ายิงฉุบชนะพี่พี่ให้หนึ่งชิ้นแต่ว่าผมขอดอกเดียวได้ไหมเล่นกันเลยดอกเดียวไม่บอกเลยว่าออกอะไรอันนี้บอกนี่คือว่าใจนะว่าใจนะยิง เนื้อปลาหมึกกับวาซาบิอ่ะมันจะแบบเผ็ดตรงกลางๆลิ้นอ่ะแล้วปลายลิ้นมันจะออกหวานอ่ะมันจะกรุบๆหน่อยคุณผู้ชมครับทีนี้จะเป็นแบบคุณไตรภพครับกินกล้องนี้ตัดกล้องนี้เห็นไหมฮะอร่อยมากโอ้ยหาเลยอ่ะอยากกินมากอ่ะไม่ได้แพ้แพ้ช้อปปิ้งวันหยุด เฮ้ยคุณอะไรครับ โอ้โหดูมันเร็วดูมันเร็วมากเลยอะ